ใครที่เจอปัญหาข้าวสุกไม่พร้อมกันนะคะ เก็บเกี่ยวทีนะคะ ต้องรอจนข้าวนะมีรวงเหลืองรวงเขียวนะคะปนหรือว่าจะเป็นข้าวลีบนะคะ ข้าวไม่เต็มเมล็ดขายไม่ได้ราคา สาเหตุเพราะว่าช่วงไร่ก้มนะคะ เป็นช่วงที่ข้าวต้องการพลังงานสูงมาก ถ้าไม่ได้บำรุงนะคะ ข้าวนะก็จะสร้างแป้งไม่เต็มเมล็ด แต่งสีไม่พร้อมกันเก็บเกี่ยวไปนะคะ ก็จะไม่ได้ราคา มีตัวช่วยค่ะไฮโกตัวนี้ค่ะ ชุดคู่หูของชาวนานะคะ เขาเป็นตัวกรดอะมิโนน้ำตาลทางด่วน ช่วยเสริมโปรตีน สร้างรวง ช่วยให้เมล็ดนะคะอวบแน่นสมบูรณ์ เติมพลังงานให้ข้าวเร็วมากค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยในการสร้างแป้ง สร้างน้ำนม แต่งสีข้าวนะคะ ให้เหลืองทองเสมอกันเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่จะได้แบบชัดเจนเลยก็คือ รวงนะคะ ใหญ่เมล็ดเต็ม รวงเหลืองสวยเท่ากันทั้งแปลง เมล็ดนะคะก็จะเต็มแน่นไม่ลีบค่ะ เก็บเกี่ยวได้พร้อมกันทีเดียวนะคะ เพิ่มคุณภาพนะคะให้กับข้าว ลงทุนเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อขวดค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทขนาด หนึ่ง ลิตรนะคะ หนึ่ง ขวดของเรานะคะใช้ได้ สิบถึงสิบห้า ไร่ บอกเลยใครนะคะที่ต้องการตัวช่วยนะ ให้ข้าวสุกเสมอกันแต่งสีให้สวยนะคะ สร้างแป้งสร้างน้ำนมนะ เมล็ดเต็มลดปัญหาเมล็ดลีบนะคะ ไฮโกตัวนี้คือเหมาะมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะ กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ